Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเขาก็จะมาแจกเจ้าตัว Addon ที่เขาใช้ประมาณ 3 หรือ 5 Addon ประมาณนี้นี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Addon แรกกันว่ามันคืออะไร โอเคค่ะ Addon แรกที่เราจะเอามาแจกนะคะ ก็คือเจ้าตัวน้อง Fat Cat นั่นเองก็คือน้องแมวอ้วนนะ นี่ก็คือแบบ so cute มากทุกคน คือน้องมีหลายสีหลายลายมากเลยนะ นี่มี baby ด้วย baby cat นะคะโอ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะ <laughs> ไม่มีใครสนใจเราเลย ไม่มีใครสนใจอาหารเลยเหรอ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แทนแทน อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวสนใจกันหน่อย สนใจกันหน่อย Addon อันที่สองที่เราจะมาแจกนะคะ ก็คือเจ้าตัว Baby Player นะคะ ก็คือ Addon ตัวจิ๋วนี่แหละทุกคนแบบ Addon Baby นะ เราขอเรียกว่า Addon Baby แล้วกันเพราะว่ามันดูแบบตาลาแบบ baby ดีเนาะเนี่ยทุกคนมันน่ารักมากๆนะคะ อันนี้คือแบบว่านั่งบนเรือนะ แล้วโอ้ น้องคือแบบหายไปครึ่งหัวแล้วอะ <laughs> คือน้องจมไปละ ตอนนี้ก็คือแบบทั้งตัวนะทุกคนเดี๋ยวเรามายืนตรงนี้ให้ดู นี่เอา คือน้องตัวแบบตัวเล็กแบบเท่าย่าเลยอะคือสุดสูงน้องเท่าย่าเลยนี่ so cute มาก เดี๋ยวเอาน้องมาโชว์ตัวนี่นะคะ ทุกคนก็คือแบบ น่ารักจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนลงอันนี้เพราะแบบมันดูน่ารักมากเลยอะดิ้ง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  <laughs> แล้วมุมมองแบบเวลาทำนู่นทำนี่มันก็จะเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเวลาถือของก็คือ <laughs> เวลาถือของก็คือน้องของน้องอะจะอยู่บนหัวนะทุกคนมันก็แอบจะมีความแบบว่าตลกตลกนิดนึง แต่ว่ามันก็ so cute นะนี่แล้วเวลาตีซอมบี้ก็คือ <laughs> คือแบบ <laughs> เฮ้ยแต่โดยรวมก็คือน่ารักนะคะนี่แนะนำแนะนำเลย อันนี้แนะนำอันนี้น่ารักมาก ก็คือไปลงเถอะมันน่ารักดี Addon อันที่ 3 นะคะ ที่เราจะเอามาแจกก็คือเจ้าตัว Addon อาวุธนั่นเอง ก็คือเขามีมาให้แบบเยอะมากๆเลย คือมันจะเพิ่มแบบความน่ารักอะไรมากเพราะด้วยความที่สีเนาะมันเป็นสีน่ารัก แล้วก็มีความแบบ flower ดอกไม้แบบ พันตัวตรงอาวุธด้วย ถ้าใครชอบอะไรน่ารักใครชอบอะไรที่มันเป็นดอกไม้คือต้องโหลดอันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะใช้ดูนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลสีไม้นั่นแหละ แล้วก็แบบสีเทา สีชมพูนะคะ สีทอง สีฟ้า สีม่วง ก็คือมัน so cute มากๆอะทุกคนทุกคนดูเวลาถือดิคือมันน่ารักมากคือแบบมันเข้ามากอะใครที่ชอบอะไรน่ารักน่ารักคือต้องมีอันนี้ต้องมีจริงๆ Add-on อันที่ 4 ที่เราจะเอามาแจกนะคะ ก็คือเจ้าตัว Addon อาหาร หรือเจ้าตัว Add-on ทำอาหารนั่นเองด้วยความที่แบบว่า เราเรียกสองแบบละกันเพราะว่าฟังก์ชันของพวกลูกเล่นของ Addon เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก คืออย่างแรกเลยก็คือว่า เขามีอาหารให้แบบเยอะมากๆ ก็คือกินได้จริงนะทุกคน แล้วก็แบบสามารถเอาไปวางไว้บนโต๊ะได้ นี่คือน่ารักมาก ตามด้วยพวกเครื่องครัวนะคะ ก็คือสามารถแบบทอดไข่ดาวทอดแบบ นู่นนี่นั่นหั่นเนื้อได้หั่นขนมปังเอาขนมปังไปปิ้งได้นะคะทำพวกแบบสมูทตี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วมีพวกเครื่องครัวยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีพวกต้นแอปเปิลต้นกล้วยต้นส้มให้เราไปเก็บแบบผลไม้นะคะ จากต้นแล้วก็สามารถเอามาทำอาหารได้ แล้วก็มีพวกเมล็ดพืชด้วยนะที่มันจะเป็นแบบ tomato อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ปลูกตามพวกแปลงผักก็ได้เหมือนกัน คือฟังก์ชันเขาเยอะมากๆทุกคนนี่ ตอนนี้เราก็มาถึง add-on อันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ add-on อันที่ 5 นั่นเองนะทุกคนซึ่ง add-on นี้นะคะ จะเป็น add-on พวกสัตว์โลกสุดแสนน่ารักสุด cute ละกันเนาะเราขอเรียกแบบนี้ละกัน โอเค อันแรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าน้องไก่นะอีนี่ก็คือจะมีความแบบเหมือนไก่มากขึ้นอะทุกคนแล้วก็แต่ว่าก็ยังจะมีแบบความน่ารักน่ารักอยู่นะคะ อันที่สองนะคะ จะเป็นน้องวัวจากเกาะที่เขามีแค่ขาวดำตอนนี้เขาก็แบบมีน้ำตาลมีชมพูมาแล้วซึ่งใครชอบสีชมพูอย่างพุกพิกนะคะ ก็คือแบบโอ้ถูกใจมากทุกคนนี่น้องวัวชมพู ต่อไปก็คือน้องหมูอุดอุดนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบสีน้องหมูที่เป็นสีดำเพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าก็คือที่ว่า แบบน่ารักสุดๆเลยนะของน้องหมูก็คือ baby น้องหมูนั่นเองทุกคนก็คือแบบทุกคนต้นเล็กของน้องนี่คือน้องแบบ น่าเล็กแบบนี้เลย อันต่อมานะคะคือจะเป็นเจ้าตัวน้องแกะนั่นเองก็คือเขาจะมีความแบบว่า มันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากอันเดิมเท่าไหร่แต่ก็จะมีความแบบน่ารักขึ้นแบบละมุนตุ้นมากขึ้นอะทุกคน อันสุดท้ายคืออันนี้เราชอบมากคือชอบจริงๆทุกคน ด้วยความม้าแบบม้าออริอะมันจะไม่ค่อยแบบน่ารักน่ารักเท่าไหร่แต่ว่าม้าของ add-on นี้ก็คือ ทุกคนแบบความพาสเทลมากคือเขามีสีชมพูแล้วก็มีสีม่วงมันด้วยนะ แล้วความใครที่เคยดูอะ My Little Pony ต้องแบบสานฝันน้องๆแน่นอนก็คือมีความแบบหัวใจตรงข้างแบบข้างนี้อะเขาเรียกว่าอะไรสะโพกหรือเปล่าก็คือมีความแบบหัวจงหัวใจมีความแบบ cutie mark อะทุกคนคือมันน่ารักมาก ตอนนี้แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว add-on ที่เราจะแจกทั้งหมด 5 add-on นั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ ไปที่ใต้ mention ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดแปะไว้อยู่นะคะ แล้วข้างหน้าลิงก์ดาวน์โหลดก็จะมีชื่อบอกด้วยว่าคือลิงก์ของเจ้าตัว add-on อันไหนอันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนอะไรก็สามารถเม้นบอกได้ แล้วก็ถ้าเขาให้ข้อมูลผิดหรือถ้าแบบทำอะไรผิดตรงไหนก็ขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะคะทุกคน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ บ๊ายบายทุกคน